สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำชื่อนามสกุลนิดนึงครับชื่ออะไร
ครับ ผมนายสุจิตสะอาดล้วนครับ
ครับอยู่บ้านอะไร
อยู่ บ้านแม่เมาต้นตุ่มตำบลมันปีนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ครับผมปีนี้พี่จิตรทำกี่ไร่ครับ
ปีนี้ผมทำไปอยู่60ไร่ครับ
60 ไร่นะครับหอมหัวใหญ่ครับ60 ไร่เลย ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่กล้าครับเริ่มตั้งแต่หว่านกล้า
ครับผม
เข้ามาเราก็ใจไปเรื่อยๆจะฮอดจนจะถอน
ครับ จนถอนนี่เลยนะ
ครับจนถอน
ฮะใช้ตั้งแต่เป็นก้าเลยตั้งแต่เป็นก้ารู้สึกว่าเป็นไงฮะดีแตกต่างกว่าทุกปีไหมฮะ
ก็รู้สึกว่ากล้าปีนี้รู้สึกว่า โดยส่วนมากนี่มันจะเสียกันเนาะแต่ของผมนี่ปีนี้รู้สึกว่า
ครับ
ปอนด์หนึ่งมันก็ได้ประมาณไร่ครึ่ง
เหรอตอน1 ปอนด์
ครับตอนปอนด์
ก้าไล่ก้ามันเนาะตัวเม็ดมันนะ1 ปอนด์
ครับ ครับ
ได้
ไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่ง
ครับ
โอ้โหปกติเขาได้กันเท่าไหร่เนี่ยที่เขาเสียกันไม่ได้
อ๋อเสียมันก็จะได้ประมาณสักไร่เนาะ
เหรอได้ประมาณไร่หนึ่งโอ้โหแสดงว่าเกินคาดเนาะหลังจากที่ได้ใช้ปุ๋ยเราไปแล้วท่านมาดูผลผลิตของพิจิตรครับว่าเป็นยังไงมาเลยฮะ
ไร่ เกิน ครับ ครับ มาดูครับนี่ครับนี่
โอ้โหท่านผู้ชม
นี่ครับ นี่นะครับดูนี่
พี่ดึงได้ไหมอ่ะ
ได้ครับอันนี้
โอ้ย
นี่
นี่มันอะไรเนี่ยหอมหัวใหญ่จริงๆ
ครับ ครับนี่ครับ
ท่านผู้ชมลองดู
นี่ ครับ
ไม่ต้องคัดเลยโอ้โหผมขออนุญาตวางก่อนนะท่านผู้ชม มันอะไรเนี่ยฮะ โอ้ย นี่ฮะท่านผู้ชมต้นใหญ่สมบูรณ์
ก็รู้สึกว่าหากมันจะยาวครับหากมันหาอาหารเก่งครับหากมันจะยาวเนาะ
เหรอฮะ โอ้โหนี่คือความสมบูรณ์เลยนะ
ครับสมบูรณ์คือหากมันเนี่ยหากเนี่ยมันคือมันจะเป็นตัวช่วยหาอาหาร
ครับ
เก่งแล้วก็ทำให้ต้นสมบูรณ์แล้วก็หัวใหญ่ตัว
โอ้โหคือปีนี้เนี่ยได้ใช้ตั้งแต่แรกมันสมบูรณ์ตั้งแต่แรกเลยพูดง่ายตั้งแต่กล้าแล้ว
ครับ ตั้งแต่กล้าครับอันนี้ได้อยู่97วันครับ
โอ้นี่ที่เห็นปกติเขาถอนกี่วันฮะ โอ้โห
85วันก็ถอนได้แล้วครับ
ไหนครับ
ท่านผู้ชม มันถอนม้วนขนาดเลย85 วันนี่ถอนได้แล้ว
ครับอันนี้มันได้97วัน
โอ้โหนี่97 วันยังไม่พับเลยน่ะ
ก็
ใช่ไหม
พับถึง
ถึงเวลาแล้วเนาะ
อันนี้ก็ถือว่ายุ่มได้แล้วครับ
อายุมันได้แล้วนะโอ้ย
พับห้องละ
ครับอายุ
แต่บางต้นยังตั้งตรงอยู่เลยนะผู้ชมอ่ะผมขออีกสักหัวนั่นเนี่ยมานี่เลยไม่ต้องคัดเลยมาลงมาฮะ
ครับ
รถถอนง่ายด้วยนะเนี่ย
ครับรู้สึ
นี่รดน้ำให้มันไหมเป็นไงรากดีไหม
กว่ารากมันจะเยอะเนาะ
ครับ โอ้โหทุกปีได้อย่างนี้ไหมฮะ
ตั้งทำมาก็ปีเนี้ยครับรู้สึกว่าผลผลิตมันลูกมันจะเสมอกันดีเนาะ
เสมอกันหมดใช่ไหมแล้วน้ำหนักด้วย
ครับเสมอกัน น้ำหนัก
ตั้งแต่ทำมาเลยเหรอพี่
ครับตั้งแต่
กี่ปีแล้วฮะ
โอ้เป็น30 ปีแล้วกัน
เหรอ
30 กว่าปีแล้วกัน
30 กว่าปีแล้วเนี่ยทำหอมมาเลยมีปีเนี้ยนะ
ครับ
ปีที่แล้วไม่ได้ดีอย่างนี้ด้วย
ครับ ปีที่แล้วมันหัวมันบ่ใหญ่ครับหัวมันบ่เลี้ยนมันบ่เลี้ยนเลย
เหรอเละเทะเลยไม่เลี้ยนด้วย นะฮะโรคก็เยอะด้วยปีที่แล้วนะ
ครับครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าสีมันจะหนาสีมันมีสีเลยครับเนี่ย
โอ้โห สีสวยด้วยนะท่านผู้ชม
สีมันแดงเลยสีมันมีสีเลย
โอ้โห โหสุดยอดเลยนี่คือปีนี้นี่ถูกหวยหลายเด้งเลยดิหนึ่งคือลดต้นทุนถูกไหมฮะ
สี่ ครับ
สองก็คือ ผลผลิตที่ได้
ครับผลผลิตคน
นะแล้วได้ทั่วแปลงเลยใช่ไหม
ครับได้ดูจะเหมือนกันไปหมดครับ
เหมือนหมดเลยนะ60 กว่าไร่ของเรานี่เหมือนกันหมดเลย
ครับ เหมือนผลผลิตที่หันแล้วลูกมันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะกิ่วด้วยครับ
เนี่ย นะฮะ เหรอ
จะ
มันจะกิ่ว
ยังไงฮะจิวกิวนี่คือ
คือ ลำคอมันนะครับลำคอลำต้นมันเนี่ยมันจะกิ่วมันจะม้วนืเลย
อ ม อื
นะครับ
ม
เนี่ย
อืมโอ้โหท่านผู้ชม
โอ้โห
<laughs> สนุกมากฮะ
ถอนมันขนาดอ่ะโอ้ย
เนี่ย นะครับ
โอ้โห
มันจะมีจุดเล็กๆอันนี้คือมันมีน้อยครับเปอร์เซ็นต์มันมีน้อยเนาะที่มันจะมีแต่ส่วนมากมัน
ครับ
อืม
จะเป็นแบบนี้หมดนะ
คือ 80-90% นี่ใหญ่หมดนะ
ครับใหญ่หมดครับ
โอ้โห
โอ้โหเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ถ้าพี่เห็นแนวอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่
ถ้าแนวนี้ก็ไร่หนึ่งก็ประมาณไอ้
เกินหมื่นไหม่
หมื นโลอ่ะ
หมื่นโลมีแน่ๆนะเนาะหมื่นโลนี่มีแน่ๆนะท่านผู้ชมต่อไร่นะแล้วเบอร์โอเยอะด้วย
เอา แน่แน่เน็ต เอาครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
เบอร์โออันนี้คือถ้าเปรียบไปก็เป็นเบอร์โอ oversize แล้วเนาะ
oversize นะ
เนี่ย oversize ใช่ไหมครับ
ครับโอ
โอ้โหแล้วสีออกสี
ใหญ่ใหญ่ไปเขาก็รับซื้อใช่ไหมฮะ
ซื้อครับพอดีมันก็มีตลาดของมันเนาะอันนี้ส่วนมากเขาจะเข้าโรงงานอะ
ครับ
ครับผม
เนี่ยนะ
โรงงานอันนี้คือนี่ไซส์นี่จะเป็นไซส์ตลาดเนี่ย
นี่ไซส์ตลาดนะฮะ
ไซส์ตลาดก็ถ้าลูกอี้ก็ถือว่าโอเคนะ
โอ้โหดูสิฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใหญ่ละหนึ่งคู่ละ
โอ้โหสุดยอดเลย
อันนี้ผมซื้อว่าผมทกมาเนี่ยหกหัวเนาะหัวมันจะเท่ากันหมดอ่ะ
เสมอกันหมดเลยนะ
เนี่ย
โอ้โหง่ายมากเลย
หัวเสมอ
หัวมันจะ
ครับ
ดูน้ำหนักนี่ประมาณกี่กิโลเนี่ย สามหัวนี่อ่ะสามหัวเนี่ยอ่ะ
สามหัวนี่ผมว่าโลกว่าครับ
ประมาณอันนี้สามหัวนี่ประมาณ
มี หนักมือผมมากเลยหนักมือผมมากเลย
โล สองนี่น่าจะมีโลสองโลสองโลครึ่งผมว่า
มีแน่แหละ เดี๋ยวผมจะหิ้วไปชั่งผมถือไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะหิ้วไปชั่งนะ
อ่ะหิ้วไป
ครับ
ท่านผู้ชมที่ได้เห็นวิดีโอชุดนี้นะฮะท่านลองดูฮะ
ครับต่ำ
ไม่ยากฮะอันไหนที่ท่านทำไม่ได้เนี่ย Extra Go Extra Power และปุ๋ยตะวันของเราทำได้พริกด้วยนะ
ครับ
มีทุกที่เลยนู่น
ครับเดี๋ยวนี้ครับ
นะหลายๆพื้นที่เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆนะฮะไม่ใช่เฉพาะแปลงนี้แปลงเดียวทุกแปลงฮะท่านผู้ชมสมบูรณ์หมดเลยถูกไหมฮะ
เนี่ย ไป ครับทางนู้นก็แม่นทางนู้นที่เขา
ที่เขากำลังถอนไกลๆนู่นนะท่านผู้ชมใช่หมดเลย
ครับนะอันนั้นอันนั้นแม่นหมดครับ
โอ้ยผมเมาแล้วเนี่ยแถวเนี้ยอ่ะวางก่อนแล้วกัน
ก็60กว่าไรอ่ะ พี่จิตรพาชมหน่อยครับไป
โอ้ วางไว้ก่อนนะหนักว่ะ
วางไว้ก่อนครับคุณน้ำมนต์โอ้โห
มันหนักมากครับท่านผู้ชม
ดูครับ นี่ฮะโอ้โห
นี่เดี๋ยวกล้องมาค่อยๆอย่าแพนเร็ว
โอ้โห
โอ้โห ท่านผู้ชมลองดูนี่ อย่างเงี้ยเนี่ยเทียบกับหน้าผมเนี่ย มันใหญ่จริงๆฮะมา เราเท่ากับมาช่วยเขาถอนด้วยนะเนี่ย
โอ้ยดูดิ
ดูดิท่านผู้ชมดู ความสวยงามดูต้นใหญ่มากอ่ะ สูงอย่างเงี้ย เนี่ย ดูต้นมันฮะท่านผู้ชม
เขาหักว่ากัน
ดูรากมันนี่ฮะ
โอ้มันหาอาหารเก่งเนาะอย่างนี้เนาะ
โอ้ดูความสมบูรณ์มันนะ
หัก
สุดยอดจริงๆฮะ บ้านเราเรียกไงสุดยอดแต๊ๆอีกอ่ะ
โดย
สุดยอดลูกเตะเนี่ย
<laughs> โอ้โ
เอา
โอ้
ห
หักมัน
โหหากมันดีเนาะ
หัก
สุดยอดเลยฮะ
ปีแล้วหากมันดีจะอีกเหรอ
ครับคุบถ้า บางปีนี้หากมันแทบจะบ่มีครับ
อื
ตอนนี้อย่างปีนี้ผมอยากโทรกระถอนเนี่ย
ม ไม่แปลกนะฮะ
โอ้โห
<laughs>
เนี่ย
รากมันดีอ่ะ
เนี่ย
โอ้ย
ซูมดีๆฮะให้เห็นชัดๆฮะ
ครับอันนี้บ่ต้องคาดแบบเนี้ย
มันต้องคัด
มาแบบ
โอ้โหไม่ต้องคัดนะฮะ
จะโชกมาแบบนี้เลย
โอ้โหมันสุดยอดฮะ
อาโล
ครับเนี่ย
มันสุดยอดจริงๆฮะท่านผู้ชม
เนี่ยอันนี้มีสีด้วยสีมันก็สวยด้วย
สีออกด้วยนะ
สีแดงด้วย
ถ้าอย่างนี้สวย
ครับสวยครับสีมัน
อ๋อครับ
คือถ้าหอมลักษณะนี้คือเปลือกมันจะหนาครับ
เปลือกหนา
อืม
เปลือกหนาสีมันจะสวยสีมันจะอยู่นานสีสวย
อยู่ได้นานด้วยดิถ้าอย่างเงี้ยอยู่นานใช่ไหม
คือรากมันคือรากมันเยอะเนาะ
ใครเห็นก็ชอบดิอย่างเงี้ย
ถ้ารากมันเยอะก็แสดงว่ามันหาอาหารเก่ง
ครับผม
แต่ว่าดินมันปุด้วยนะมันรากมันไปได้
ขา ขามันหาเก่งคือขามันซ่อนใช้ได้ เต็มที่อ่ะ
โอ้โห
อืม
สุดยอดเลยฮะท่านผู้ชม
เกามันยังสมบูรณ์ใสอยู่เลยเนาะเกามันนะดูดิ
ครับครับ แล้วดูแล้วรู้สึกว่ามันจะแข็งจะแน่นนะ
แน่นมันแน่นหัวมันแน่นใช่
มันคือมันจะแน่นไปในตัวของมันอ่ะ
เดี๋ยวเราไปชั่งครับท่านผู้ชม
พี่จิตนี่แขวนด้วยนี่
แขวนด้วย มีแขวนอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเราจะไปดูที่บ้านแล้วกันที่แขวนเป็นไง
แขวนอยู่แขวน อ่า ไปดู
ไปชั่งด้วย
ไป ครับเดี๋ยวเรามาชั่งดูฮะ3 หัว
ตามหัว
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
โลครึ่งเนาะ
1.5 กิโล
โอ้โห สามหัวเนี่ย
นี่ครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะฮะ
อีกทีนะ อีกทีนะครับ
นี่นะฮะ โอ้โห
3 โลครึ่ง ครับ
สุดยอดฮะ นี่ฮะ ไปให้พาชมที่ตากแขวนไว้หน่อยฮะ
ตามผมมาครับ
ต้องอ่ะ
ไม่รอไหน
ฮัลโหล
นี่หัวใหญ่
ไหน
ไหน
ให้เลี้ยงเรารออยู่ตรงนู้นเลย
นี่เรียก
โอ้โห
อันนี้เนี่ยปั่น หลังบ้านหลัง
นี่แม่เลี้ยงเรานะครับสวัสดีครับแนะนำชื่อนามสกุลนิดนึงครับ
อ้าว พี่อมพรเจ้า
ครับพี่อมพรเป็นไงฮะหอมปีนี้สุดยอดไหม
สุดยอดเจ้า
มันสุดยอดยังไงอ่ะ
มัน
มาพามาดูหน่อย
อะไร
โอ้โห
พี่พรพาดูหน่อย
อันนี้
ไหนถือดิกำดิอดโซ่
กำให้หน่อย
โชว์
โชว์ด้วยนะมีโชว์ด้วยนะ <laughs> ปีที่แล้วนี่ไม่อยากจะโชว์ใช่ไหม
ปีแรกที่แล้วผมอยากโชว์
โอ้โหท่านผู้ชม
ปีนี้ สวยดี
ดีไหมฮะสุดยอดไหม
ดีเจ้า
อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ผมต้องทำอย่างนี้แล้วฮะ นะครับอันนี้ oversize นะฮะตลาดต้องการเหมือนกันนะครับ
โอ้เบลเลอร์เลยฮะ
ดูครับท่านผู้ชม ดูหน้าผมเนี่ยครับ
มันเสมอเนาะ
มันเสมอดี
ครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ฮะแขวนนี่แขวนนี่เป็นแสนโลแล้วเหรอฮะ
อันนี้นี่ประมาณ60,000 ปลายหงเนี่ย
แล้วฮะคงนี้60,000 ปลายเนาะ
เดี๋ยวไปดู
แต่หงปูน 30,000 ปลายไปดู
ห้องใหญ่
นะ
ไล่ไปดูโกดังพูดเลย
อ้าวมีโรงใหญ่อีก
โลละโลเท่าไหร่9
ไปเลย
บาทครึ่งเหรอปีนี้
9 บาทครึ่งกว่าพูดจะหัวโชว์ไป
โอ้
ไป
ไป
โอเค
อีกโลนึงครับท่านผู้ชมที่นี่เยอะนะฮะ
นี่ฮะ
เยอะ
ท่านผู้ชมดูครับ ไม่ธรรมดาฮะ
ไป <laughs> สุดยอด
นี่ฮะ ญี่ปุ่นบอก อย่างนี้เลยเหรอฮะ
เจ้า
มาครับท่านผู้ชมตามผมมาครับ
ไปดูอีกโรงหนึ่งฮะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินไปฮะหยุดภาพไปนิดนึงครับ นี่อีกโรงหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม นี่โรงใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะฮะ
อ่า
กำลังเข้าเลยนะนี่ข้างในนู้นอีกนะท่านผู้ชม โอ้โหอย่างนี้เราตากไว้กี่วันครับ
ก็แขวนได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ก็เข้าทำสู่ตลาดได้แล้วครับ
โอ้โห2 อาทิตย์เองนะฮะ
ครับ2 อาทิตย์
โอ้ย นี่นะท่านผู้ชมแน่นๆหัวไซส์เบ้อเร่อทั้งนั้นเลย มันเท่ากันหมดอ่ะดูดิ โอ้โหนะฮะท่านผู้ชมลองดูพี่จิตรลองจับหัวมันดูหน่อยฮะแต่ละอัน มันไซส์ใหญ่ๆหมดเลยเนาะ
ครับ
ตู้ ทุกปีมันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมพี่
หมดแค่นี้
ฮะ
แล้วบ่เน่าด้วยนะปีนี้นะ
ไม่เน่าด้วย
แล้วบ่ทราบกินเน่าบ่ทราบกินฉุนเลย
โอ้โหหอมไม่เน่าด้วยนะท่านผู้ชมถ้าใช้ปุ๋ยตาปวานของเราแล้วเนี่ยใส่ทางดินเนี่ยหอมมันจะทนฮะ
คนมันแข็ง
จะไม่ฝ่อจะไม่เน่าด้วยแข็งด้วยนะฮะ อ๋อทุกปีนี้มีสัตว์กินเน่าเยอะเลยเนาะ
ถ้าเป็นทุกปีถ้าเป็นทุกปีนี่มันจะทราบกินฉุนๆอ่ะ
ครับ
เพราะกลิ่นมันผิดปกติ
เอาเข้ามากิน
ปีนี้หอมเนาะ
ปีนี้หอม
หอมฉุนใช่ไหมฮะกลิ่นมันฉุน
นะฮะ โอ้โหได้ทั้งคุณภาพและปริมาณด้วยนะปุ๋ยเรานะช่วยได้เยอะเลยไป
อ้าวยังมีอีกครับท่านผู้ชม
โอ้โหดูแค่โรงนี้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย มันสุดยอดจริงๆนะฮะ เนี่ยตากหอมไม้หัวใหญ่ๆทั้งนั้นฮะท่านผู้ชม ที่นี่ทำเยอะจริงๆนะฮะมีลูกไล่ด้วยเยอะเลย